สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจอีกแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับเป็นเมนูผัดกะเพราแต่ผัดกะเพราลูกชิ้นปลา เพราะว่า ได้ลูกชิ้นปลามาแล้วมันรสชาติค่อนข้างโอเคก็เลยอยากผัดกะเพราทานหาอะไรแปลกๆทานบ้างครับไม่จำเจก็เริ่มจากลูกชิ้นปลานะครับ1ถ้วยอันนี้โจ๊กลวกนิดนึงให้มันผ่านน้ำร้อนหน่อยเพราะว่าถ้าเราไม่ลวกเลยมาสดๆเหมือนมาจากแพ็กเกจมันอะกลิ่นคาวจะค่อนข้างแรงก็โจ๊กก็ลวกออกนิดนึง แต่จริงๆมันไม่ต้องลวกก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะมันพร้อมทานอยู่แล้วแต่สบายใจอุ่นใจโจ๊กโจ๊กก็ลวกออกนิดนึง เครื่องนะครับเครื่องแกงก็จะมีพริกกระเทียมโขลกเข้ากันนะครับ ใบกะเพรา1ถ้วย ซีอิ๊วดำน้ำตาลอันนี้น้ำปลานะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มเลย เมนูง่ายๆจะได้ไม่เสียเวลามาก โอเคครับตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็เริ่มจากน้ำมันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นพริกกระเทียมนะครับที่โขลกเอาไว้ ผัดจนเหลืองเหมือนเดิมครับซึ่งตรงนี้แหละครับความทรมานมันอยู่ที่ตรงนี้ มันจะฉุนมากครับช่วงเวลาตรงนี้ โอเคครับเหลืองเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับ ฉุนมากเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวนานนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ปรุงรสละ เริ่มจากซีอิ๊วดำนะครับ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทราย นี่นะฮะ เอาน้ำคลุกข้าวนิดนึงโอเค แล้วก็ ใบกะเพราครับ ก็ผัดจนกะเพราสลดนะครับ เราก็จะได้แล้วผัดกะเพราลูกชิ้นปลา เสร็จครับผมปิดไฟได้ เรียบร้อยง่ายๆเลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเบื่อเมนูกะเพราหมูกรอบกะเพราไก่กะเพราหมูสับอะไรก็ เป็นกะเพราลูกชิ้นดูบ้าง ลูกชิ้นก็มีหลายลูกชิ้นอีกแต่ที่โจ๊กทานบ่อยๆจะเป็นลูกชิ้นปลาเนาะ มันค่อนข้างจะเข้ากันดีเวลามาผัดกะเพราลูกชิ้นหมูก็ได้นะ โอเคครับส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กเขียนที่ใต้คลิปตอนนี้แสบจมูกมากเดี๋ยวต้องไปทานข้าวอาบน้ำนะครับผมก็ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอง่ายๆของโจ๊กทำอาหารอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอยากให้โจ๊กทำเมนูไหนมาแชร์กันได้ครับคอมเมนต์บอกกันได้ครับมีเทคนิคอะไรก็แนะนำบอกกันได้ครับที่ใต้คลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีเมนูใหม่ๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆชมกันบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย